อ่านะครับสำหรั้บโปรเจกต์ของพี่หมูมูซูนะครับ
เย ครับ
ครับ
cover cover มูซูโปรเจกต์
ครับ
ครับผม
อ่า accent ผมอาจจะแย่นิดนึงผมตื่นเต้นอยู่
ก็คือ cover สองเพลงของพี่หมู
ใช่
ครับ
นะก็คือเพลงที่ชื่อว่าคนถูกทิ้ง
ใช่
นะฮะแล้วก็ In My Room
ใช่
ครับ
นะครับ
นะครับง่ายมาก
ครับ
cover เพลงในสไตล์ของคุณ
ครับ
ครับ
ในไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอะไรก็ได้คือตอนนี้มันมีงานกีตาร์โปร่งเข้ามาเยอะ
อืม
ครับ
แต่จริงๆเราอยากได้เรื่องของอุปกรณ์ชิ้นอื่นบ้างเครื่องดนตรีชิ้นอื่น
ใช่
พวกขลุ่ยเพียงออกับซอ
บ้าง
ว่า
อู้อะไรเงี้ยก็ส่งเข้ามาได้นะครับ
เอ้ยถ้าทำได้นั่นก็คือ
จริง
ก็แจ๋ว
เป็นแ
ๆ
นะ
จ๋วเลยแจ๋วเลย
เออต้องลองดู
นะ
นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือสามารถสามารถส่งคลิปมาได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ใช่แล้ว
จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ
ครับ
สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก นะครับผมมาส่งคลิปกันเข้ามา
ครับผม
ครับ
ครับ
เยอะๆนะครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยตัดไปตามดูได้เลยผมคิดว่าถ้าใครเห็นก็ล่อตาล่อใจ
อ่ะเพียบ
ใช่ครับ
อืมนะครับผม
ได้ยินว่าจะมีเวิร์กช็อปกับพี่หมูด้วย
ใช่เวิร์กช็อปด้วย
อืม
ต้อง
กับกับตัว
ครับ
นะครับ
ศิลปินตรงๆนะครับอ่ะช่วงนี้
แต่วันนี้ นะวันนี้นะครับเรามีนะครับในช่วงสนามปล่อยของของเรา
ครับ
นะครับเราก็จะมีนะครับหนึ่งคนนะครับที่จะมา
ครับ
cover เพลงคนถูกทิ้ง
ครับ
นะครับผมพร้อมยัง
ส่งให้เขาให้ให้น้องเขาเลยไหม
ไม่ไม่ผมถามพี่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 พร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามน้องเขาแบบน้องพร้อมไหม
ผมลุ้น
เขาอยู่นี่แล้วเหรอ
พร้อมนะ
น้องเขาอยู่ข้างหลังเรา
ทำไมผมไม่เห็นนะ
พี่หันหลัง
เขาไม่ได้เป็นผ
โอ้ยี
อ้าวเหรอ
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับกับน้องไมค์นะครับณัชชานั่นเองครับผม
อ่า ครับ cover เพลงคนถูกทิ้ง
ไม่อยากให้ฉันเศร้าใจ ไม่อยากให้ฉันทุกข์และเสียน้ำตา จะอยากให้ฉันเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ดีที่ไม่ใช่เธอ จะอยากให้ฉันก้าวเดินต่อไป ไม่อยากให้ฉันทุกข์และเสียเวลา กับสิ่งที่เลวแล้วมา เพราะสิ่งดีๆที่เธอกับฉันมีกันมันไม่จริง ก็แค่รักลวงๆเมื่อไรจะลืมสักทียื้ออย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีได้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา ก็คนที่แพ้ก็เป็นอย่างนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีก ต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธ อ ก็แค่รักเดิมๆเมื่อไรจะลืมสักทียื้ออย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีได้ดี ไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา ก็คนที่แพ้ก็เป็นอย่างนี้ ยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ ก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า คนจะบ้าจะตาย เพราะรัก เธอ
โอ้ อ่ะเชิญน้องไมค์ยืนขึ้นมาครับเอออ่ะเดี๋ยวให้ให้พี่ทีมงานหน่อยฝากถือหน่อยครับ
ครับ
เปิบ
ครับ
อะไรจะเพาะขนาดนี้ไม่น่าเชื่อ
อ่า เก่งมากเก่งมาก
ครับ
เป็นผู้หญิงน้องผู้หญิงตัวเล็กแต่ใจใจใจกล้ามาก
ครับ ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเมื่อกี้
ตื่นเต้นค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ต้องเกี่ยวกับเขาแกจะไปตื่นเต้นกับเขาทำไมหรอเออฝึกมานานไหม
อะไรเล่า ครับ
ก็พอสมควรค่ะ
เล่นกีตาร์มานานยังครับ
เล่นมาตั้งแต่มหนึ่งค่ะ
นั้นตอนนี้ม
อืม
มห้าค่ะ
มห้า
ครับ
เรียนที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
เรียนที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ
อ๋อ
อื
อ๋อสวนกุหลาบนนท์นี่เอง
ม
สำหรับนนท์
นี่ต้องถามเขานะเพราะว่าพี่พลนี่เป็นสุดยอดมือกีตาร์ของยุคนี้เลยนะ
โอ้ไม่หรอกครับไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
พี่พี่พี่พลมีอะไรจะแนะนำน้องไหมฮะเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ครับ
คือถ้าเรื่องการเล่นกีตาร์คือด้วยความที่น้องเขามีสรีระนิ้วค่อนข้างเล็กอาจจะต้องแบบ เอ่อ
อืม
มันจะมีเครื่องที่มันใช้เพิ่มกำลังนิ้วเห็นไหม
อ่าที่ดีด
ที่เป็นอาเป็นอาไปดูตามร้านขายเครื่องดนตรีมันจะเป็นที่กดอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นการเล่นกล้ามนิ้วนั่นเอง
เออเล่นเล่นกล้ามนิ้วจะจะช่วยได้เพราะว่าตอนนี้คือด้วยคอ
ใช่ครับ
ครับ
กีตาร์กับมือของน้องไมค์เนี่ย มือมือเล็กมาก เราจะเห็นเลยว่ามือเล็กมากถ้าถ้าเพิ่มพลังหน่อยจะช่วยได้
ครับ
แล้วน้องไมค์ก็จะจับพวกคอร์ดแบบอย่างพวก
ครับ
F minor หรือที่เป็นคอร์ดทาบคอร์ดทาบทั้งหลายเนี่ยก็จะสบายขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะเขาเล่นได้ขนาดนี้เขาเก่งนะ
อืม ครับ
ครับเพราะว่าเราเรามห้าเรายังไม่ได้อย่างนี้นะ
คือมันต้องร้องไปด้วยนะพี่มันต้องโฟกัสมันต้อง concentrate ตลอดเวลาอืม
ใช่ครับโอ้ ใช่ แล้วน้องไมค์มี Facebook มีเพจอะไรของตัวเองไหม
เอ่อมี YouTube ค่ะอัพคลิปวิดีโอใน
อ่า
YouTube เอ่อ user ชื่อ The มิจัง เจ เอ็ม ค่ะเข้าไป
อ๋อ
ติดตามกันได้
ก็จะมี cover หลายหลายแบบ
เย่
ค่ะ
ในนั้น
ใช่
ครับก็ใครที่ชอบนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
นะครับ อ่า ตามดูนะครับผมอ่ะต้องขอบคุณน้องไมค์ด้วยนะครับนะครับ ที่มาโชว์ในรายการของเรานะช่วงสนามปล่อยของเอางี้เดี๋ยวเราพักเบรกนี้แป๊บหนึ่ง
เย้ นะครับ ครับ
ไปชม เอ็ม วี In My Room ของพี่หมูมูซูจริงๆเลย
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่สามารถ
แล้วเดี๋ยว
cover กันเข้ามาได้เหมือนกัน
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยมาเจอกับน้องเปา
ใช่แล้วครับ
เปาแซก
อ๋อ
อ่านี่ผมผมผมชวนมาชวนมาน่ารัก
เด็กปั้นของพี่เอง ครับ
นะครับ เดี๋ยวเจอในช่วงหน้าครับผม
ครับ